อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจัดโครงการแข่งขันกีฬา อีสปอร์ต ระดับมัธยมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Chonburi PAO esports S Series สองพันยี่สิบสาม รอบชิงแชมป์จังหวัดชลบุรี ในวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนในจังหวัดชลบุรี รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง สู่การทำงานอย่างเป็นทีม รู้แพ้ รู้ชนะ มีน้ำใจนักกีฬา และเป็นการมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรในจังหวัดชลบุรี ให้มีความสามารถจนพัฒนานักกีฬา อีสปอร์ต สู่การแข่งขันระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศต่อไป ซึ่งเป็นไปตามนโยบายหลักของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยมุ่งหวังการพัฒนาและส่งเสริมกีฬาอย่างยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ เมืองกีฬาระดับโลก และสุขภาพที่ยั่งยืน หรือ World Sport and Health City ส่งเสริมกีฬา อีสปอร์ต สู่ระดับสากล สนับสนุนการสร้าง อีสปอร์ต ต่อเนื่อง เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้คอกีฬา และสาวกเกมเมอร์ ฝึกฝนทักษะให้มีความสามารถระดับประเทศ โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการกีฬาที่หลากหลาย และการจัดการแข่งขันกีฬารูปแบบใหม่ หรือกีฬา อีสปอร์ต ให้มีมาตรฐาน และต่อยอดสู่การแข่งขันอื่นๆ
เกมเนี่ยการเล่นเกมนะครับปัจจุบันนะครับหลายคน อาจจะคิดว่า เกมนะครับก็คือแค่เกมนะครับเป็นการเล่น เกมธรรมดานะครับจะเป็น ในระบบไหนก็ตามแต่ปัจจุบันนะครับการเล่นเกมมันไม่ใช่แค่เพียง เราห่วงว่าเด็กติดเกมอะไรต่างๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้ เกมคือ e-sport นะครับ แล้วก็ e-sport เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงเป็นกีฬาระดับสากลที่เราได้เห็นโดยทั่วไป นะครับเพราะว่า e-sport นั้นมันเข้าถึงได้ไปยังทุกคน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบ การใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย นะครับมันก็มีอยู่ทุกๆคนฉะนั้นกีฬา e-sport จึงเป็นกีฬาที่เข้าถึงผู้คนต่างๆได้มากมายยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเกมนะครับหรือ e-sport เนี่ยจึงมี มีอย่างแพร่หลายแล้วก็มีแบบ นานาชาติด้วยนะครับฉะนั้น การส่งเสริมให้บรรดาเยาวชนทั้งหลายนะครับรู้จักในการที่จะ อยู่ในเกมกีฬา e-sport อย่างเป็นระบบเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ถูกต้องนะครับ น้องๆเหล่านี้นะครับเราเราเป็นนักกีฬา e-sport นะครับเราเรียกว่าเวลาที่เราเล่น เรียกว่าเราแข่งขันในเรื่อง e-sport ในเกมที่เราอยู่เนี่ย นะครับเขาจะแบ่งเวลากันได้ถูกเวลาเรียนเวลาที่จะเอามาใช้ในการแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการแบ่งเวลา นะครับอย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้นเนี่ย e-sport จึงเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีให้การสนับสนุนนะครับ เรียกว่าทุกระดับชั้นตั้งแต่ระดับเยาวชน ระดับมวลชนไปจนถึงกีฬาเป็นเลิศกีฬาอาชีพ นะครับแล้วก็เรายังใช้กีฬาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีได้อีกด้วย นั้นเราจะได้เห็นนะครับเรามีการแข่งขันกีฬาต่างๆมากมายนะครับที่มีการจัดขึ้น ในจังหวัดชลบุรี
สำหรับการแข่งขันกีฬา e-sport ครั้งนี้ มีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันกว่า สองร้อย ทีม จากนักเรียนระดับมัธยมทั่วจังหวัดชลบุรี โดยผลการแข่งขัน อาร์ โอ วี มีดังนี้ ทีมชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ ทีม อี เทค ทีมรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ทีมอย่าตลก อย่าตลก ทีมรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ ทีม วาดีซิส
ในฐานะผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เรามองว่าตั้งแต่ e-sport ได้รับการประกาศเป็นกีฬาอาชีพตั้งแต่ปี หกสี่ มาเนี่ย เราก็จะอยู่เฉยไม่ได้ต้องมีการพัฒนาร่วมกันนะครับจึง มีพันธมิตรพันธมิตรที่จะเข้ามาร่วมก็คือบังเอิญทาง เอ เอส นะครับได้มาปรึกษาหารือว่าอยากจะจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬาด้านนี้ซึ่งเป็น กีฬาที่ใหม่สำหรับเด็กและเยาวชนเล่นถึงแม้ว่าจะเล่นมานานแล้วแต่เพิ่งจะได้เริ่มเป็นกีฬาอาชีพเพราะฉะนั้น จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นปีแรกที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโดยท่านนายกวิทยาคุณปลื้มเนี่ยได้มีนโยบายว่าเมืองชลคนกีฬาเนี่ยต้องมีการจัดการแข่งขันกีฬาให้ครบเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสดีแล้วเป็นการจุดประกายที่ดีสำหรับเด็กและเยาวชนที่จะให้มีเริ่มการแข่งขันกีฬาโดยเราเริ่มจาก อาร์ โอ วี ก่อนนะครับในปีต่อๆไปเนี่ยที่ผู้บริหาร เห็นชอบเนี่ยเราก็จะเสนอ ให้หลากหลายมากขึ้นตามตรงตามความต้องการของเด็กและเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปครับ
อยู่ด่านไม่เกรงใจใครด้านขวาและเก็บไปแล้วครับผมกับตัวของอินฟิสเลเยอร์ครับด้านหน้ามีการบวกกันครับอุทัยผมชาร์จเข้ามากับจ่ายเบสสันชาติแต่มีคนล้วงมาด้านหลังครับโอ้เข้าไปรูดครับคีร่าอีชอยซีรูดไปได้แล้วข้างในมีคนโดนต่อด้วยครับคือตัวของโจ๊กเกอร์แล้วไล่ตามต่อเป็นวิญญาณตามติดครับเดี๋ยวนี้เขาบอกเลยว่าอินซิเดียสประตูผีผ่านเรียบร้อยเข้าร่างมาอีกหนึ่งครับตีลาโซ่สวนมากดแข็งแต่ใช้เพื่อนเข้ามารับต่อแล้วไล่ตามอย่างต่อเนื่องแล้วปิดไป้เลยครับเป็นเอสของอีเทคครับ
โอ้ยเต็มที่ เอาดึงออกมา โอ
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ